เรียบร้อยครับ อยากเก็บแต้มครับผม ครับผม แต้มนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บแต้มก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ครับ นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ขออนุญาตเก็บแต้มก่อนครับ มาดูกันครับ วันนี้ยิงโดนหางครับผม ครั้งก่อนนี้ยิงโดนขาครับ ตอนนี้โดนหางเต็มๆเลยครับ เนี่ยเลยครับ เห็นไหมครับ โดนหางเต็มๆเลยครับผม เกือบไม่ได้แต้มแล้วครับ นี่เกือบไม่โดน ครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มครับผม